ลุ้นเจริญงวดวันที่ 16 สิงหาคม ให้เลขเด่น 2 4 6 เลขชุด 2 ตัว 20 21 23 24 26 31 34 38 39 37 35 45 47 49 33 48 ในงวดวันที่ 1 สิงหาคม เลขชุด 2 ตัว 14 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 41 เลขร้อยมาลัย งวดวันที่ 16 สิงหาคม ให้เลขเด่น 3 6 9 4 เลขชุด 2 ตัว 32 34 36 39 92 94 96 99 ชุด 3 ตัว 7 3 4 2 3 9 6 9 4 0 9 6 ฟ้าบันดาลทรัพย์งวดวันที่ 16 สิงหาคม ให้เลขเด่น 4 9 เลขชุด 2 ตัว 42 48 14 74 90 96 59 39